เวลางานอะไรยากๆเนี่ยมันทำให้เราท้อไหมครับ บางทีท้อเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเคยเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนี่จะเข้าใจดีเลยนะฮะเวลาที่ต้องทำสารานิพนธ์วิทยานิพนธ์นะ dissertation เนี่ยนะครับทำไปทำมาตอนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว2ปีจบ3ปีจบ พอทำไปครึ่งหนึ่งปุ๊บ5ปีจะจบไหมเนี่ย8ปีจะจบหรือเปล่า แล้วก็ท้อใจร้องไห้ไม่รู้กี่รอบ แล้วก็อยากจะโยนมันทิ้งไป แต่ว่าเราก็จบมาได้ ถ้าเกิดว่าทำไมครับ เรายังมีใจทำมันต่อไป เช่นเดียวกันนะครับ พระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราว่า พระเจ้าเนี่ยให้ใจกับผู้นำของเราให้เขาลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นท่านผู้นำทุกท่านนะครับ หรือว่าคนที่มีส่วนในโปรเจกต์ใหญ่ๆของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนหรือหัวหน้าแผนกต่างๆ หัวหน้าฝ่ายต่างๆนะครับ พระเจ้าต้องการใจของท่าน และใจของท่านเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทำไมครับ โปรเจกต์งานของในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน หรือสิ่งที่ท่านรับผิดชอบ หรือถ้าเกิดพูดไปถึงชีวิตของเราด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าพี่น้องมีความฝันความหวังบางอย่างนะครับ ที่มันใหญ่โตมากๆ และเรารู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน เช่น อยากสร้างบ้านของตัวเอง อยากมีอะไรของตัวเองเนี่ย มันต้องใช้หัวใจในการที่เราจะแลกมันมา มันไม่ได้มาง่าย ๆ แต่ว่ามันไปสำเร็จแน่ๆ ถ้าเราทำไมครับ ยังมีใจอยู่ เอเมนนะครับ